สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าจ้าพี่น้องในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้มาเปิดคลิปกับผักกาดเขียวที่อ่าหมักดินด้วยธรรมชาติเนาะจ้ามื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยหมักจากธรรมชาติกันจ้าในอุโมงค์ของไก่นี่เด้อจ้าไก่สิหมักดินด้วยมูลสัตว์หลายๆเด้อจ้าไก่ถึงสิได้เฮาถึงสิได้ผักที่ผักเขียวปีที่งามแล้วก็เขียวแล้วก็ทนต่อแดดเนาะจ้า ทนต่อแดดต่อฝนต่อหิมะเลยจ้าเพราะว่าอยู่ไก่ปลูกในเมืองหนาวไก่ปลูกอยู่ประเทศอังกฤษเนาะจ้าไก่ก็สิใช้แบบธรรมชาติไก่สิบ่ใช้สารเคมีอิหยังทั้งสิ้นมื้อนี้ไก่ก็เลยสิมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆเนาะที่ไก่ได้อ่า อ่าจากประสบการณ์ของไก่ที่ไก่ได้เฮ็ดเนาะจ้าไก่สิเอาเศษอาหารบ่แม่นเศษอาหารเศษผักของเราที่อยู่ในครัวเรือนเนาะจ้ามาหมักปุ๋ยทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ใน อ่า การ์เด้นเราเนาะจ้าในสวนของเราเองไก่ก็สิเอาอ่าผักต่างๆที่ไก่เฮ็ดกับข้าวแล้วนะจ้ามาใส่ถังแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องพี่น้องอย่าเอาถิ่มเด้อจ้านี่คือเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยเด้อจ้าเอามาไว้เอามาถิ่มใส่ไว้แบบนี้แล้วไก่ก็สิเฮ็ดเป็นชั้นๆเนาะไก่สิเอามูลสัตว์เนาะจ้าเอามูลสัตว์ขี้ม้าขี้งัวพี่น้องก็เอามาใส่ได้เลยเนาะจ้า เอามาใส่ไว้เฮ็ดเป็นชั้นๆคือจั่งขนมชั้นน่ะจ้าแล้วถิ่มไว้เลยเด้อจ้าพี่น้องถิ่มไว้ไก่สิบ่ปิดฝาเนาะจ้าเพื่อที่ไก่สิให้ฝนตกลงไปแล้วก็สิให้มีความชื้นแล้วก็ซุมขี้ไก่เดือนซุมหยังก็สิมาช่วย อ่าย่อยสลายแล้วก็มูลสัตว์ของเราที่เราได้ถาถมลงไปน่ะเขาก็สิย่อยสลายของเขาเองจ้า และนี่เป็นอ่า อ่าผักต่างๆที่ไก่ปลูกเนาะแล้วไก่บ่เอาถิ่มเด้อจ้าไก่ก็สิเอามาหมักไว้แบบนี้เนาะจ้าไก่ก็สิเฮ็ดเป็นชั้นๆคือกันแล้วก็ ให้เขาย่อยสลายของเขาเองแล้วเราก็สิได้ปุ๋ยเด้อค่ะได้ปุ๋ยได้อ่าดินที่งามแล้วก็สมบูรณ์พร้อมเด้อจ้าไก่สิถิ่มไว้เป็นปีเลยเนาะจ้าให้มันย่อยสลายแบบนี้เลยจ้าเบิ่งไก่ได้ดินที่งามมากๆเลยเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าเป็นวิธีง่ายๆเป็นวิธีที่บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้าเฮ็ดอยู่ในครัวเรือนของเราทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นจ้าคันเรารู้จักที่สิเอามาใช้เนาะจ้าบ่ต้องไปซื้อดินซื้อหยังเลยเราเอาดินของเราที่อยู่ในสวน มาใช้จ้าพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าคันประสบการณ์ดีๆไก่ก็สิเอามาแบ่งปันพี่น้องจ้าอันใดที่มันประสบผลสำเร็จเนาะจ้าจากในจากที่เราได้ลงมือเฮ็ดแล้วมันประสบผลสำเร็จไก่ก็อยากเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันพี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นคะน้าของไก่ที่ไก่ได้เอา ดินอยู่ในสวนของไก่เองเด้อจ้าแล้วก็จากการที่ไก่หมักดินอ่าที่ไก่เอาเศษหญ้าเศษหยังเศษต้นไม้ของไก่นี่ล่ะที่ไก่หมักแล้วแล้วไก่ก็เอามาใส่เอามาใส่กับอ่าขี้ม้าขี้งัวของเราเนาะจ้าคันคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากพี่น้องคือเก่าแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง